5. นกที่ตาดีที่สุดในโลก ดวงตาของนกบางชนิดไม่ได้มีไว้แค่ดู แต่มันคืออาวุธลับที่ทำให้พวกมันเป็นนักล่าระดับเทพ อันดับ 5 นกคาราคารา นกนักสอดแนมแห่งอเมริกาใต้ ตาของมันกวาดภาพได้กว้างเกือบ 300 องศา เห็นทั้งด้านหน้าและข้างพร้อมกันแบบไม่ต้องหันหัว อันดับ 4 นกฮูก มองเห็นในความมืดได้ดีกว่ามนุษย์กว่า 100 เท่า เพราะดวงตามีเซลล์รับแสงกลางคืนแน่นหนา มันจึงจับเหยื่อได้แม้อยู่ในความมืดสนิท อันดับ 3 นกแร้งหัวขาว แม้จะเป็นนกกินซาก แต่ดวงตามันเฉียบคมอย่างเหลือเชื่อ มองเห็นซากสัตว์เล็ก ๆ ได้จากระยะกว่า 5 กิโลเมตร และสามารถแยกความเคลื่อนไหวเพียงเสี้ยววินาทีได้อย่างแม่นยำ อันดับ 2 นกอินทรีทอง ตาคมที่สุดในหมู่นกอินทรี สามารถมองเห็นกระต่ายตัวเล็ก ๆ ได้จากระยะกว่า 3 กิโลเมตร ดวงตาของมันละเอียดกว่ามนุษย์ถึง 8 เท่า และอันดับ 1 นกเหยี่ยวเพเรกริน นักล่าความเร็วสูงที่สุดในโลก แม้จะพุ่งลงมาด้วยความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มันยังคงล็อกสายตาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ นี่แหละ ดวงตาที่แม่นที่สุดในอาณาจักรของนกทั้งปวง